The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกม Genshin พับ จี Free Fire ที่สำคัญคือรับเติมเงิน เจ็ด บาทในราคาถูกมากๆ สะดวกรวดเร็วไม่มี refund แน่นอน เดี๋ยวผมจะขึ้นแพ็กเกจให้ดูนะฮะ นี่เลย คนไหนที่สนใจแพ็กเกจต่างๆ ที่นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ลองทักไปสอบถามทางร้านได้ โดยการกดคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ เอาละครับผมวันนี้เราก็อยู่กันใน เจ็ด บาปที่ก็ไม่ได้อยู่ในเกมอีกเช่นเคยนะฮะ ก็ห่างหายกันไปนานกับคลิป เจ็ด บาปนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรไง พี่ก็เลยคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะฮะ ก็เลยแบบหายไปแป๊บหนึ่ง ซึ่งในวันนี้เลยนะครับ ทางตัวเกมเขาก็ได้มีการอัปเดต patch ใหญ่นะฮะ ก็เป็น patch Festival กับตัวละครนี่เลย Queen นะ ก็คือเดียเน่เฟสนั่นเอง โอ้โห ในที่สุดน้องก็มี Fes กับเขาแล้วนะครับผมทุกคนยินดีกับน้องด้วยนะ คนไหนที่ยินดีกับน้องก็ <laughs> คือต้องกดไลค์คลิปนี้เลยนะครับนะ ยิ่งไลค์เยอะเนี่ยคือนอกจากพี่จะยิ้มแล้วน้องก็ยิ้มด้วยนะครับผม โดยที่ patch เนี้ยนะครับก็เป็น patch ครบรอบ สอง ปีของเซิร์ฟ global นะฮะ ผมก็ขอแสดงความยินดีกับเกมนี้ด้วยนะครับ ที่เดินทางมาถึง สอง ปีแล้วนะอ่ะนะครับมาเดี๋ยวเรามาพูดถึง patch นี้กันดีกว่าว่าใน patch เนี้ย Queen เดียเน่เนี่ยจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะฮะ ไปดูกันฮะ อย่างแรกเลยก็แน่นอนว่าเป็นตัวของน้องเดียเน่ตัวใหม่นะครับ เป็น Queen เดียเน่เฟส Wave of the Earth นะฮะเดียเน่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า skill ของน้องเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมจะพูดถึง skill กันก่อนนะครับ skill แรกเนี่ย ตีเดี่ยว สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นแบบ damage กระแทกด้วยนะฮะ damage กระแทกเนี่ยคืออะไรนะครับ มันก็คือการเพิ่มความแรงตามเกรดลูกแก้ว ulti ของตัวเอง damage เพิ่มขึ้นลูกละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามี ห้า ลูกก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เป็น skill เดียวกับของโกเทอร์เฟสนะฮะ skill เนี้ย แล้วก็ถ้าเมื่อตัวของน้องเนี่ยมีเกรด ulti สี่ ลูกขึ้นไป จะลดเกรด ulti ของอีกฝ่าย หนึ่ง ลูกทันทีนะฮะ เป็น skill เดียวกับของโกเทอร์เฟส skill ที่สองเนี่ยเป็น skill ตั้ง taunt นะ ก็คือตั้ง taunt แล้วก็จะเพิ่มตัดที่เกี่ยวข้องกับ เอช พี ให้กับตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ขั้นสาม ก็อยู่ที่ สาม turn สอง skill นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นสายตั้ง taunt เป็นสาย stand นะ ตัวน้องก็เป็นตัวกึ่ง sup กึ่ง damage นะครับ คล้ายๆกับตัวทรามิเอลนะฮะ ก็เป็นทั้ง support ได้ เป็นทั้ง เป็นทั้งแทงได้ แล้วก็เป็นทั้ง damage ได้ด้วยนะฮะ
Okay.
อ่ะมาพูดถึง ulti กันบ้างนะครับ ulti ของน้องที่ขั้นแรกเนี่ย คือการตีหมู่ สามร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับจะฮิวเลือด สามเปอร์เซ็นต์ ให้กับทั้งทีมด้วย ตาม damage ของ ulti ที่สร้างให้กับเป้าหมายนะครับ แล้วก็เป็น ulti แบบหมู่ด้วย เลยทำให้การฮิวเลือดของน้องเนี่ยแรงมากนะครับ ฮิวเพื่อนในทีมแรงมาก แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์นี่ด้วยทุกคน เป็นเอฟเฟกต์เดียวกับซาริเอลนะครับ คือถ้าตัวน้องมี buff stand บนหัวก็คือว่าเราต้องเปิด stand ไปก่อนเพื่อใช้ ulti พอเปิด stand ไปเนี่ยใช้ ulti ตามนะครับ ถ้ายิ่ง buff stand หรือว่า buff เหลืองของตัวน้องบนหัวมีเยอะ ก็จะเพิ่ม damage ที่สร้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ buff เหลืองบนหัวที่มีอยู่ นะฮะ แต่ที่ ulti level max เนี่ย คือจะเพิ่ม damage ของ ulti แล้วก็จะเพิ่มการ heal เลือดของเพื่อนในทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สามเปอร์เซ็นต์ ด้วย ถือว่าเยอะมากนะครับ ยังไงก็เต็มหลอดนะ แล้วก็จะเพิ่ม damage ที่สร้างจาก buff ละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น buff ละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้ามี สอง buff หรือ สาม buff เนี่ย จะเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถือว่าแรงจัดนะ เป็น damage หมู่ที่แรงมากนะฮะ ผมต้องบอกเลยว่าน้องนี่คือจะหนักจัดเต็มมากนะ น้องตัวนี้ เรามาพูดถึง passive กันนะครับ passive เนี่ย เมื่อทีมเราได้รับ damage จากฝ่ายตรงข้ามนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น damage เดี่ยวหรือว่า damage all นะ ตัวน้องจะเพิ่ม damage ให้กับตัวเอง สิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อน้องโดน damage จาก skill นะครับ ไม่ว่าจะเป็น damage จาก skill หรือว่าเอฟเฟกต์จาก skill ที่มีความเสียหายต่อเลือด จะสะสม damage นั้นนะครับ เป็น เอช พี ห้าแสน หน่วย ก็คือว่าถ้ายิ่งเลือดของน้องลดลงไปมากเท่าไหร่เนี่ย จะตันอยู่ที่ ห้าแสน นะ แล้วก็ถ้าเมื่อตัวน้องใช้ skill จะเพิ่ม damage ที่สร้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ เอช พี สูงสุดที่เสียไป สูงสุดอยู่ที่ ห้าแสน นะฮะ ก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าแสน เป็น damage ที่เพิ่มขึ้นตอนใช้ skill นะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill ulti หรือว่า skill ปกติก็คิดในส่วนนี้ด้วย และก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เอฟเฟกต์น้องนี่มีหลายอย่างมาก คือเยอะไปหมด นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อตัวน้องใช้ตั้งท่า หรือว่า skill สอง จะลด damage ที่ทีมได้รับลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลย เป็นสายตั้งท่าจริงๆนะ คือน้องเนี่ยต้องเล่นกับทีมตั้งท่านะครับ อย่างนั้นไม่ work ทีมตั้งท่าของน้องคือมีใครบ้าง ก็มีทรามิเอล มีซาริเอลใหม่ มีตัวน้อง แล้วก็อาจจะเป็นตัวเอทรอซ่าก็ได้ เพื่อมากัน debuff นะฮะ หรือว่าเป็นแชนเลอร์ก็ได้ แต่แนะนำว่าเป็นเอทรอซ่าดีกว่า เพื่อมากัน debuff นะ นี่แหละนะฮะ นี่คือตำแหน่งของน้องนะครับ เป็นทั้ง damage แล้วก็เป็นทั้งตัว tank ตัว sup ให้กับทีมนะฮะ จะเล่นคู่กับทราเมลเนี่ยผมว่า god เลยนะครับ แน่นอนว่าถ้าเข้าเซิร์ฟเอเชียเนี่ย ผมต้องจัดแล้วแหละนะครับ ตัวน้องตัวนี้นะ ถามว่าดีไหมดีอยู่ แต่ว่าผู้เล่นไหนที่ไม่ได้เล่นทีมตั้งท่า อาจจะไม่ต้องเปิดก็ได้นะ เพราะว่ามันเหมาะกับทีมตั้งท่าไง ตัวน้องอะ่ะ ถ้าไม่ใช่ทีมตั้งท่าผมว่าเล่นไม่ค่อยหนุกอะ่ะ ไปเล่นทีมแบบอย่างเล่นทีมเดียวกับดัตมืดอย่างเงี้ย ผมว่าดัตมืดเล่นทีมเดิมดีกว่านะครับ หรือว่าเล่นทีมเดียวกับตัวบันนรกเนี่ย ก็บันนรกมันก็เล่นทีมเดิมดีกว่านะฮะ หรือว่าเล่นคู่กับทีมคนยักษ์ ถ้าคนยักษ์เนี่ยได้อยู่ แต่เรื่องของโดน debuff อาจจะโดนยับยับหน่อย เพราะว่าไม่มีตัวกัน debuff อย่างเช่นเอทอซ่ามากันไง ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เอามาเล่นคู่กับทีม stand โอเคนะครับ ถ้าเต็มสิบให้เท่าไหร่จานหมี ผมให้สักเจ็ดแล้วกัน อ่ะสักเจ็ดเต็มสิบ หรือว่าสักแปดเต็มสิบ อาจจะไม่ถึงสิบนะครับ หรือว่าอาจจะไม่ได้ต่ำกว่าห้านะ ก็ประมาณอยู่หก เจ็ด แปด ประมาณนี้นะครับ ไม่เกินนี้สำหรับตัวของเดียเน่ตัวนี้ มันอาจจะ fix ทีมนิดนึงอะนะ แต่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่คนไหนที่ใช้ทีม stand อยู่แล้วเนี่ย ก็ยิ้มเลยนะครับ อย่างชอบ โอเค นี่ก็คือตัวใหม่เดียเน่นะครับ ควีนเดียเน่ตัวนี้ เป็นตัวเดียวที่เข้าใน patch นี้นะ ซึ่งตู้ของน้องเขาเนี่ยก็มี Queen Diane นะครับ เพิ่ม rate เป็น ศูนย์จุดสองห้า นะครับ เป็นตัว Festival นะ มี The One Escanor นะครับ แล้วก็มีบันนรกนะฮะ มี Fairy King Harley Quinn นะ ทั้ง สี่ ตัวนี้ก็เพิ่ม rate ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ตัวละครอื่นเนี่ยก็มี ก็มี Demon Meliodas นะฮะ มี Holy Knight Diane นะ มี Holy Knight Escanor นะครับ เป็นตัวละครเก่าแล้วนะฮะ ทั้งหมดนี่คือตัวละครเก่าแบบเก่ากึกจริงๆอ่ะ <laughs> นะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีมีเผ่าสิบบัญญัติด้วย มีทราเมียลด้วยตัวนี้ดีนะฮะ ก็คนไหนที่จะเปิดตู้นี้เนี่ย ก็ควรมีทราเมียลมาด้วยนะ ถ้าอยากจะรีรหัสนะ ที่เหลือก็เป็นวาเลนตินะครับ เป็นเผ่ามนุษย์ จะมีวาเลนติ มีโมโนนะฮะ มีซาริเอลด้วยนะครับ อ๋อโอเค ที่เหลือคือไม่มีอะไรละนะครับ ที่เหลือก็เป็น เป็นแล็กนาล็อกด้วยนะครับ แล้วก็มี Excalibur Arthur หลักๆเลยก็คือเป็นตัว Festival นั่นแหละในตู้เนี่ย ทั้ง สี่ ตัวนี้เลย ตามที่อยู่ข้างบนนี้นะครับ สี่ ตัวเนี้ย ก็เป็นการันตีเลือกได้นะฮะ เมื่อ เก้าร้อย เพชร โอเคนะครับ เออ แล้วก็มีตู้นี้ด้วย มี Special Gacha นะครับ อันนี้จากการันตี เอส เอส อาร์ ที่เป็น เลเวล แปดสิบ ยู อาร์ เลย เป็น Full Awaken ด้วย ผมรู้สึกว่าอาจจะเขาจะแจกตั๋วหรือเปล่านะครับ เป็นตั๋วฉลองครบรอบนะ สอง ปี อาจจะแจกตั๋วเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับตอนที่เหมือน patch ที่แล้วนะฮะ ที่มันแจกตั๋วเยอะๆอ่ะ แปดสิบ อ่ะ โอเคนะฮะ อัปเดตที่ สอง เป็นเนื้อเรื่องบทใหม่นะครับ ยี่สิบสองจุดห้า นะฮะ อาจจะไม่ถึงเพชร สามสิบ เพชร เพราะว่ามันเป็นจุดห้าไงนะฮะ ก็เป็นเนื้อเรื่องตอนที่ตัวทรามเอลแล้วก็ซาเรียลแล้วก็เดลิลิกับพักนะครับ ไปต่อยเอทรอซ่านะครับ ตอนนี้นะ ก็ใกล้เข้ามาแล้วแหละนะครับ บอสเอทรอซ่าหรือว่าเอทรอซ่า Festival หรือว่าเป็นเอทรอซ่าร่างใหม่เนี่ย ผมว่าใกล้เข้ามาแล้ว ก็เพิ่ม Special Card Pack มาด้วย หนึ่งถึงสาม แพ็คนะฮะ ก็ได้จาก Event Boss นะครับ Event Hawk ส่วนการ์ดเซตเนี่ยทำอะไรได้นะครับ การ์ดเซตก็คือการเพิ่ม base stat นะครับ ให้กับตัวละคร เอส อาร์ ทั้งทีมเลย ถ้าลง PVP นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น เป็นการ์ดเอามาบวก status ให้กับพวก เอส อาร์ โอเค นี่ก็คือ costume ใหม่นะครับ ทั้ง สาม ชุด นี่เลย อื้อหือ ผมว่าค่อนข้างสวยนะชุด ผมชอบชุดที่สองนะครับ ชุดที่สองมันเป็นชุดแบบคล้ายๆกับเกมไอ้นั่นอะเกมอะไรนะ ที่มันมีชุดอย่างเงี้ย Final Fantasy หรือเปล่านะฮะ คล้ายๆกัน แต่ว่าชุดที่สามเนี่ยคล้ายๆกับไอเจสกาดี้อ่ะ <laughs> เหมือนกันเลยนะฮะ ชุดคนยักษ์อันนี้นะครับ ชุดแรกก็ดีอยู่นะ ทั้งสามชุดนี้ก็แน่นอนว่าจะมีขายเป็นเงินนะครับ แล้วก็ถ้าเมื่อออกไปเนี่ย หรือว่าจบ patch นี้เนี่ย จะขายเป็นเพชรนะครับ ส่วนละ สามสิบ เพชร ส่วนในนี้ก็ add เหรียญเฟสเข้ามาใน coin shop นะฮะ ไม่มีอะไรมาก แล้วก็อันนี้คือของเทพสำหรับทั้ง สี่ ตัวก็มีคิงนะครับ มีคิงอ้วนนะฮะ มีตัวเกลาดปะแล้วก็มีเฮลบรัม ตัวแรกเลยเป็นตัวของคิงก็คือคิงร่างปกติ คิงฟ้าตัวฟรี คิงเขียว คิงแดงนะครับ ทั้ง สามสีตัวเก่านะ เมื่อมีของเทพชิ้นนี้อยู่นะครับ จะเพิ่ม damage ที่สร้างแก่เป้าหมาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีด้วย skill debuff นะฮะ Fat King หรือว่าอ้วนคิงเนี่ย จะเพิ่ม stack ให้กับตัวเอง สามเปอร์เซ็นต์ต่อ debuff ที่อยู่บนตัวของอีกฝ่าย สูงสุดอยู่ที่ สิบ stack ตัวที่สามเป็นตัวของเกลาดไอตัวนี้คือลูกรักของช่องนะฮะต่อจากไอตัวซาริเอลนะคือออกมาเยอะเกินเมื่อทั้งทีมเราจัดการเป้าหมายได้ใน turn ของเรานะฮะจะลดเกจ ulti ของฝ่ายตรงข้ามลงสองลูกในช่วงจบ turn ก็เป็นตัวที่เอาไว้ใช้ตีพวกด่านหอคอยหรือเปล่าด่านถ้ำอย่างเงี้ยตัวที่สี่เป็นเฮลบรัมอันนี้ก็เป็นเฮลบรัมล่างก็มีร่างเดียวนะ <laughs> คือการเพิ่ม stack พื้นฐานให้กับเผ่าภูตนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีตัวนี้อยู่ก็ใส่มาเอามาใส่ในช่องช่อง sup ได้ปะตัวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ถ้าใส่ในช่องหลักเนี่ยก็จะบวก stack ของเผ่าภูต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นของเทพทั้งสี่ชิ้นใหม่ที่เข้ามาใน patch นี้นะครับมาถึงอัปเดตระบบกันบ้างนะอย่างแรกเลยก็จะเพิ่ม rank ตั้งแต่เก้าสิบขึ้นไปถึงร้อยเลยแล้วก็มีอัปเดตถ้ำฝึกตนด้วยนะฮะ ก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ยถ้าเราย้ายเครื่องหรือว่าเราแบบย้าย ไอ ดี ไปเล่นอีกเครื่องนึงหรือว่าเล่นจากโทรศัพท์เป็นคอมเนี่ยทีมของถ้ำฝึกตนมันจะไม่ add ก็คือเราต้องมาเซตใหม่แต่ว่าตอนนี้เขาปรับใหม่แล้วเราไม่ต้องเซตใหม่แล้วก็คือมันจะ add ให้เลยอัตโนมัติจากทีมเดิมที่เราตั้งไว้นะครับก็เป็นข้อดีนะ เออนะฮะดีอยู่นะ อัปเดตระบบหัวข้อที่สามอันนี้เป็นส่วนของกิลด์แล้วนะฮะจะมีการแจกชุดแฟชั่นกิลด์ด้วยก็คือตามที่เห็นนี้เลยแล้วก็มีการปรับ balance ของกิลด์นะฮะทั้งแบบ before แล้วก็ after เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะอย่างแรกเลยนะครับอันแรกก็คือทางซ้าย before ก่อนนะฮะจากเดิมเนี่ยตัวละครที่เข้าร่วมการต่อสู้นะครับถ้าเป็นเผ่าเดียวกันจะบวก basic stat สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือทีมป้องกันนะแต่ว่าเขาเปลี่ยนใหม่จาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับทีมป้องกันอย่างที่สองเนี่ยจากเดิมคือทักษะ skill ประเภท heal นะครับหรือว่าทักษะการ์ดประเภท heal จะถูกแบนไม่ใช้ก็คือห้ามใช้นะครับในส่วนของทีมโจมตีนะฮะแต่ว่าเขาปรับใหม่คือเป็นการลบ buff ทุกอย่างออกจากฝ่ายตรงข้ามนะครับเมื่อเกณฑ์ ulti เต็มหลอดนะฮะนี่คือทีมป้องกันจากเดิมเนี่ยคือ skill heal เนี่ยใช้ไม่ได้แล้วอ่ะเขาไม่เอาแล้วนะครับเขาเปลี่ยนใหม่แล้วเป็นอันนี้ดีกว่าก็คือการลบ buff ของฝ่ายตรงข้าม เมื่อเกณฑ์ ulti ของทีมเราเต็มเป็นทีมป้องกันนะอย่างที่สามเนี่ยการ debuff ประเภท stun สาบหินแช่แข็งยั่วยุหรือว่า taunt จากทีมป้องกันนะครับแต่ว่าเขาเปลี่ยนใหม่จะคุ้มกันทุกอย่างเลย debuff ทุกอย่างจากทีมป้องกันนะฮะทีมสาย debuff เนี่ยคือใช้ไม่ได้แล้วไอ้พวก debuff เผาไหม้หรือว่า debuff อะไรก็แล้วแต่ที่เป็น skill ประเภท debuff อ่ะจะใช้ใน meta นี้ไม่ได้แล้วสำหรับกิลนะอย่างที่สี่ เริ่มต้นเกตด้วย ulti ศูนย์นะครับทีมโจมตีแต่ว่าเขาเปลี่ยนใหม่นะฮะ เมื่อทีมเราได้รับ damage ใน turn ของฝ่ายตรงข้ามนะครับจะฟื้นเลือด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก Max เอช พี ให้กับ ทีมเรานะครับใน turn ถัดไปอันนี้คือ defending team นะฮะก็คือทีมป้องกัน ไม่สนธาตุเลย ไอ้พวก attribute ธาตุต่างๆจะไม่สนนะครับแต่ว่า เขาเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นทุก buff ของฝ่ายตรงข้ามถ้าฝ่ายตรงข้ามมี buff นะฮะจะเพิ่ม basic stat นะครับให้กับทีมเรา สองเปอร์เซ็นต์ จากทีมป้องกันนะก็คือการปรับสมดุลนั่นแหละอ่ะนะครับอย่างสุดท้ายเนี่ย เพิ่ม skill เดี่ยว เพิ่ม skill ของ damage เดี่ยว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับทีมสายป้องกัน พวกทีมป้องกันเนี่ยจะมี damage เดี่ยวเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เยอะมาก ก็เป็นในส่วนของ Guild War นะครับ buff ฐานเวทนะฮะ ในส่วนนี้ ส่วนของรางวัลเนี่ยก็เป็นตามนี้เลยทุกคน อันนี้รู้สึกว่าจะอยู่ที่อันดับนะ นะครับ อันเนี้ยข้างหน้าเนี่ยคืออันดับนะฮะ แล้วก็ของรางวัลมีตามนี้ คือรู้สึกจะได้ชุดแฟชั่นทั้งหมดเลยนะ เนี่ยทั้งแผงเลยนะครับ ถ้าอยู่อันดับหนึ่ง ก็ตามนี้ลงมาเลยนะฮะ อันดับสอง อันดับสาม อันดับสี่ ตามนี้นะครับ คนไหนที่มีกิลแบบเทพๆเนี่ย ก็จริงจังกันมากขึ้นกว่านี้นะฮะ ถ้าอยากจะเอาแฟชั่นในส่วนของตรงนี้นะ อัปเดตที่สี่เลยนะครับ ในส่วนของระบบนะ เหมือนกับเป็นฟังก์ชันเพิ่มในส่วนของอะไรเข้ามาก็ไม่รู้นะ สักอย่างหนึ่งนะครับ เป็นฟิลเตอร์ในการค้นหานะ เป็นตัวที่มีของเทพหรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ อ่ะนะครับ อัปเดตที่ห้าเนี่ย อันนี้เป็น costume และก็คือว่าแต่ละชุดเนี่ย บางชุดมันจะมีแบบ พวกแอนิเมชันพิเศษ หรือว่า ในส่วนของหน้าเนี้ยเป็น cutscene เนี่ยจะเป็นแอนิเมชันพิเศษนะครับ เขาก็มาโชว์ตรงทางซ้ายมือนะฮะ เป็นภาพซ้ายมือ ว่าไอชุดเนี้ยเป็นชุดที่มีแอนิเมชันพิเศษนะ เออ นะฮะ ตามนั้น อย่างที่หกเลยนะครับ อันนี้คือ จะมีเหมือน เหมือนปุ่ม ที่ให้เราดูง่ายขึ้น ให้เราคลิกว่าเราจะต้องการแบบดูของเทพหรือเปล่า ปิดของเทพหรือเปล่า หรือว่าดูอุปกรณ์อะไรอย่างนี้นะครับ เขาก็เปลี่ยนใหม่ นะครับ จากอันเดิมคือทางซ้าย แล้วก็เปลี่ยนใหม่เป็นทางขวา นะครับ จะทำให้เราดูง่ายขึ้นไง เหมือนแบบช่องค้นหามันดูง่ายขึ้น อ่ะ นะครับ ระบบที่เจ็ดเนี่ย อันนี้คือเป็น artifact หรือว่าเซตการ์ดที่แนะนำนะฮะ ก็จะมีแนะนำทางซ้ายมือนะครับ ก็มากดทางซ้ายมือเพื่อดูแนะนำการ์ดได้ เพื่อจัดไว้อะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ อย่างที่แปดเป็น coin shop นะ ก็เพิ่มตั๋ว ticket นะครับ เอส อาร์ ถึง เอส อาร์ โดยการใช้ ยี่สิบ Silver Coin นะครับ ก็คือ ยี่สิบ เหรียญเงินในการซื้อนะฮะ ถามว่าแพงไหมมันก็มันก็เฉยๆนะ มันก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่หรอกจริงๆ แต่ว่าควรเก็บเหรียญ Silver ไว้ใช้ในพวกแบบซื้อน้ำยาดีกว่านะครับ หรือว่าซื้อพวกแบบ ที่เราจำเป็นดีกว่านะฮะ ผมว่าตั๋วไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ อ่ะ เรามาพูดถึงอีเวนต์ในแผ่นนี้กันบ้างนะฮะ อีเวนต์แรกหรือว่ากิจกรรมแรกเนี่ย Special Login Bonus ตามนี้เลย วันที่หนึ่งที่สองที่สามจะได้ตั๋ว วันที่สี่จะได้เพชร แล้วก็วันที่ห้าที่หกจะได้ตั๋ว แล้วก็วันที่เจ็ดจะได้เพชร จะเป็นอย่างนี้ทั้งสี่อาทิตย์เลย รวมๆกันก็ได้ตั๋วหลายใบอยู่นะ แล้วก็ได้เพชรมาหลายเม็ดอยู่นะครับ ก็คือเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ เม็ดนะครับ ทั้งหมดรวมทั้งหมด ยี่สิบสี่ เม็ด อีเวนท์ที่สองเนี่ย อันนี้เป็นอีเวนต์แจกตั๋ว แล้วก็เป็นแจกของเอาไว้สำหรับอัพดาวขึ้น quest แรก คือหมุนตั๋วกาชาหนึ่งครั้งนะครับ quest ที่สองเคลียร์หอคอยโซเกเลสแบบอีเวนต์สามครั้ง ก็คือเป็นหอคอยที่มันใช้พลังงานหนึ่งอ่ะ เพราะว่าแต่ละอีเวนต์มันจะมีหอคอยนี้เข้ามาอยู่นะครับ ตาม patch ตามอีเวนต์ต่างๆนะ quest ที่สามเคลียร์ boss battle ห้าครั้งนะครับ quest ที่สี่เล่น Hog นะครับ ก็คือ Hog Hunt ยี่สิบ ครั้งนะครับ quest ที่ห้าเคลียร์ถ้ำฝึกตนนะครับหกครั้ง พอเราเสร็จ quest ทั้งหมดเนี่ยจะได้ตั๋วทั้งหมดสิบใบ แล้วก็ได้ดาวมาหนึ่งชิ้น อ่ะ นี่ก็คือเป็น lucky pack และ อันนี้จะหาได้จาก การเคลียร์อีเวนต์บอส การเล่นฮอกราวที่สี่นะครับ แล้วก็จากเมลนะฮะหนึ่งแพ็ค แล้วก็ได้จากส่วนต่างๆอีกสามแพ็ค คือมันก็คือไอ้ lucky pack ไอ้พวกไอ้พวกห่อของขวัญที่มันใหญ่ๆอ่ะที่ให้เราเปิด รู้สึกว่า patch ที่แล้วหรือว่า patch ก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็มีอยู่เหมือนกันนะไอ้ lucky pack เนี่ยนะครับ แจกของก็เป็นตามนี้เลย สูงสุดจะอยู่ที่ยี่สิบห้าเพชรนะฮะ ถ้าใครได้ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหมือนกับการสุ่มกาชาแหละ <laughs> ถ้าได้เกลือก็ก็เกลือ แต่ว่าถ้าไม่ได้เกลือเนี่ยก็ได้ยี่สิบห้าเพชรไป โอเค แต่ว่านี่คือได้การันตีสิบเพชรแน่นอนนะ ใช่ปะรู้สึก แล้วก็มี บริจาคหมู่บ้านนะฮะ โอเค ที่เป็นอีเวนต์ นะ แล้วก็มีที่เขาไม่ได้พูดถึงในส่วนตรงหน้านี้อีก รู้สึกว่าเป็นการตีบอสตาม patch เหมือนเดิม ก็คือบอสอีเวนต์เข้ามาเหมือนเดิมนั่นแหละ ใช่ไหม รู้สึกว่าจะเป็นบอสตัวเขียวๆอ่ะ หน้าเขียวๆ เป็นคล้ายๆหมาจิ้งจอกปะหรือว่าเป็นเสือเลยสักตัวหนึ่งนี่แหละนะครับ ก็เป็นเป็นบอสอีเวนต์นะฮะ ถ้าเราตีเราก็ได้ quest ในส่วนของไอ้นี่ด้วยนะฮะ เนี่ย ตรงนี้ด้วยนะ เป็น quest ของบอสอีเวนต์นะฮะ ตีห้าครั้ง ของรางวัลที่ได้จากบอสตัวนี้ก็คือแฟชั่นของ ดี เอ็น เอ นะครับ เอามาใส่ให้กับ ดี เอ็น เอ ร่าง Fes ได้ ก็คือเป็นรู้สึกเป็นนักซิ่งไหมเป็นแฟชั่นนักซิ่งอ่ะ ก็เหมือนกับป๋าที่ป๋ามีอ่ะ ชุดสีเหลืองอ่ะ แล้วก็มีบัน มีดัต ส่วนไออีเวนต์ของฮอกก็เป็นบันไดงูนะครับ ที่เรากดไอตัววงล้ออ่ะรูเล็ตอ่ะ แล้วก็เดินไปตามช่องอ่ะ ที่ใช้รู้สึกจะเป็นพั่วป่ะ หรือเป็นเสียม หรือเป็นกุญแจนี่แหละนะครับ เออ ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว ก็เป็นอีเวนต์นั้นนะครับ ส่วนของรางวัลที่ได้เนี่ย ก็เป็นในส่วนของแพ็กการ์ด แล้วก็เป็นตั๋ว lucky pack ส่วนที่เหลือผมว่าไม่มีอะไรแล้วนะครับ ที่เหลือก็หมดแล้วนะฮะ patch นี้หลักๆเลยก็คือตัวละคร ดี เอ็น เอ นั่นแหละนะครับ แล้วก็อีเวนต์ตาม patch ทั่วไปนะฮะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่า patch เนี้ยเป็นตัว festival ที่ดีนะฮะ แต่ถ้า ถ้าข้ามได้ก็ข้ามได้ ผม ผมว่าไม่จำเป็นต้องเปิดขนาดนั้นอ่ะ คือข้ามได้ก็ข้ามเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าคนไหนที่อยากได้ตัวละครที่มันมันเบิ่มๆ ที่ใช้คู่กับทีม stand ได้ก็ต้องเปิดนะครับ เปิดเพื่อเอามาเป็นตัว key อีกตัวหนึ่งที่ใช้ combo กับทีม stand นะฮะ แต่ถ้าตัวตู้หน้า ถ้าผมรู้ว่าเป็นตัวอะไรแบบเป็นตัว collabo ของสลามหรือว่า หรือว่าเป็นตัว Holy War ที่เป็นธาตุแสง อย่างเช่นอลิซาเบธนางฟ้าที่เป็นธาตุแสง ผมก็อาจจะข้ามตัวนี้ไปนะครับ ถ้ารู้ว่าใน patch หน้าคือตัวอะไรนะ โอเค ทุกคน วันนี้นะครับก็มีประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็หวังว่าทุกคนจะไม่เกลือในตู้นี้นะครับ ส่วนตัวแล้วเนี่ยถ้าผมเปิดเนี่ย ผมก็คงไม่เกลือหรอกมั้งเออ เพราะว่าช่วงนี้ดวงผมกำลังมาด้วย ก็คงไม่เกลือหรอกนะ โอเคนะครับ คนไหนที่ชอบคลิปนี้หรือว่าชอบอัปเดตนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะฮะ เพื่อไม่พลาดคลิปผมนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะคลิปอะไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะ ส่วนนั้นผมขอตัวลาไปก่อน แล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีผม
うつむいたことでコトントン叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を開けたらまた怖いんだ。